สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันนะครับ วันนี้ผมจะพามาทำความรู้จักกับโปรแกรม AutoCAD สาม ดี Plant นะครับ ในโหมดของการทำ AutoGen นะครับ เบื้องต้นนะครับ เราจะต้องทำการปั้นโมเดลนะครับ ที่เป็น สาม มิตินะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เรามาที่แถบทางด้านซ้ายมือนะครับ แถบ Project Manager นะครับ เขาจะมีแถบอยู่ตรงนี้อีกเพิ่มนะครับ ให้เรากดไปที่แถบ Orthographic ตรงนี้นะครับ แล้วก็ก็จะมาที่หน้าต่างของ Orthographic นะครับ ให้เราทำการคลิกขวานะครับ เลือก New Folder ก่อนนะครับ ตั้งชื่อให้เป็น Review นะครับ หรือจะตั้งชื่อเป็น Revision อะไรก็ได้นะครับ ก็ให้กดโอเคไปนะครับ ทำการคลิกขวานะครับ แล้วก็ New Drawing นะครับ ผมจะลองตั้งเป็น ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง นะครับ กดโอเคไปนะครับ หลังจากที่เราทำการตั้ง New Drawing นะครับ เขาก็จะ Active มาที่หน้า Layout นะครับ โหมดนี้จะเป็นการโหมด สอง ดี Layout นะครับ ก็จะเป็นการ Generate จาก สาม มิติเมื่อกี้นะครับ สาม มิติตรงนี้นะครับ ให้เป็น สอง มิติในโหมดของ จี เอ นะครับ อันดับแรกนะครับ ก็ให้เราทำการเตรียมตรงนี้นะครับ มองไปที่ Ribbon Home นะครับ ทางด้านซ้ายมือบนนะครับ ก็จะมีคำว่า New View อยู่นะครับ ให้เราคลิกไปที่ New View หนึ่งทีนะครับ แล้วเขาก็จะขึ้น Dialog ไฟล์งานเราขึ้นมานะครับ จะเป็นเฉพาะไฟล์ในไฟล์นี้นะครับ โฟลเดอร์ไหนที่มีไฟล์ ดี ดับเบิลยู จี อยู่นะครับ ก็จะ Active ขึ้นมาตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้เราทำการเลือกเอาไฟล์ที่เราจะทำการทำ จี เอ นะครับ อันนี้ผมจะเลือกเอาเฉพาะ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ที่อยู่ในโหมดของ Piping ที่ผมตั้งค่าไว้นะครับ ก็กดโอเคตรงนี้นะครับ โปรแกรมก็จะพาเรามาที่หน้าโมเดลนะครับ โมเดล สาม มิตินะครับ แล้วก็ให้เราทำการมองมาทางด้านซ้ายมือของ Ribbon Home นะครับ จะมีแถบตรงนี้นะครับ เพื่อให้เราเลือกแผนระนาบที่เราต้องการจะทำ จี เอ นะครับ อันนี้ผมจะทำ จี เอ ในระนาบ top นะครับ ผมก็เลือกไปที่ top นะครับ พื้นที่สีแดงๆเมื่อกี้นะครับ ก็จะทำการ Active มาที่หน้า top นะครับ ขยับมาอีกนิดนะครับ ก็จะมีการให้เลือกว่าเราจะเอาเส้นประไหมสำหรับท่อหรือว่าจะเอาเส้นประทั้งหมด แต่ผมในที่นี้ผมจะลองเอาแบบไม่ไม่เอาเส้นประอะไรเลยนะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีแถบสเกลตรงนี้นะครับ ให้เราเลือกนะครับว่าเราจะเลือกเอาสเกลเท่าไหร่นะครับ ในกระดาษในขนาดกระดาษ ตอนนี้ paper จะเป็น แปดสี่หนึ่งคูณห้าเก้าสี่ นะครับ ก็คือ เอ หนึ่ง นะครับ ผมลองเลือกไปที่ หนึ่งต่อ สิบหก ดูนะครับ กดโอเคนะครับ โปรแกรมก็จะพาเรามาที่หน้า Layout นะครับ แล้วก็กดคลิกวางไปทีหนึ่งนะครับ เขาก็จะทำการ generate เป็น สอง ดี แบบนี้นะครับ ให้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองทำการหมุนนะครับ โดยคำสั่ง rotate ของ AutoCAD ปกตินะครับ ก็ทำการ move ด้วยคำสั่งของ AutoCAD แบบปกติเลยนะครับ แบบนี้นะครับ วางในตำแหน่งที่เราต้องการนะครับ หลังจากที่เราได้แบบนี้แล้วนะครับ ก็เราจะโชว์อีกสักสองด้านนะครับ อาจจะเป็นด้าน front หรือว่าด้าน right right นะครับ ก็ลองมาที่เดิมครับ Ribbon Home ทางด้านซ้ายมือสุดตรงนี้นะครับ ก็จะมีถัดมาจาก New View นะครับ ก็จะมี Adjustment นะครับ อ่านไม่ออกนะครับ ก็คลิกไปนะครับ แล้วก็คลิกนำมาคลิกที่กรอบตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกไปที่ ลองเลือกไปที่ด้าน front นะครับ เฮ้ยไม่ เลือกไปที่ด้าน right ด้านข้าง กดโอเคนะครับ แล้วก็วางคลิกวางลงไปทีนึงนะครับ เขาก็จะทำการ generate ออกมาให้นะครับ เราก็ทำการ move อ่า ถ้า move ไปแล้วมันแบบเหมือนมันกระตุกนะครับ มันไม่ได้กระตุกนะครับ ก็คือมันไปจับ grid snap ที่อยู่ด้านหลังนะครับ snap grid ให้เราทำการกด เอฟ เก้า นะครับ เขาก็จะกดปิด snap grid นะครับ ก็กด move นะครับ กด เอฟ แปด ปกตินะครับ เพื่อทำการล็อกแกน เราจะเอาอีกด้านหนึ่งนะครับ ก็กดที่เดิมนะครับ แล้วก็มาคลิกตรงนี้นะครับ คราวนี้เราจะมาคลิกจากด้าน right นะครับ ฉายจากด้าน right โดยให้เขาฉายด้าน front ออกมาครับ เดี๋ยวเราก็คลิกวางลงไปก่อนนะครับ พอคลิกวางเสร็จเราค่อยทำการ move ขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วก็นำมาจัดวางในตำแหน่งที่เราต้องการนะครับ พอเราจัดวางตำแหน่งแบบนี้เสร็จนะครับ กด Ctrl S นะครับ เพื่อเซฟไปทีหนึ่ง แล้วก็เขายังสามารถที่จะทำแบบนี้ได้นะครับ เลือกวิวมาอีกนะครับ ลองเอาจากด้านนี้นะครับ แล้วเลือกให้เขาเป็น ไอ โอ View นะครับ วางลงไปนะครับ ก็ไม่ถูกนะครับ ต้องอีกท่าหนึ่งนะครับ วางลงไปนะครับ โอเคครับ ท่านี้ถูกก็ลบท่านี้ทิ้งครับ แล้วก็ move เข้ามานะครับ จัดวางในตำแหน่งที่เราต้องการ ตอนนี้มันแลดูใหญ่นะครับ ก็เปลี่ยนสเกลตรงนี้ได้นะครับ ลองเปลี่ยนเป็นหนึ่งต่อสามสิบดูนะครับ แลดูจะพอดีเราไม่ได้ต้องการอะไรแค่ให้อยากให้เห็นรูปร่างนะครับ หรือว่าเราจะลองเปลี่ยนเป็นหนึ่งต่อยี่สิบ มันก็แลดูจะใหญ่ไปนะครับ ขอเป็นหนึ่งต่อสามสิบนะครับ ก็เอาไว้โชว์เฉยๆนะครับ แล้วเขาก็ยังมีฟังก์ชันนี้นะครับ ฟังก์ชัน Bill of Material นะครับ ก็คือ Material ที่เป็นท่อ เป็นวาล์ว เป็น Fitting เป็น Equipment ต่างๆ นะครับ สามารถที่จะทำการ บอม Bill of Material ออกมาได้นะครับ โดยคลิกที่เนี่ยครับ Bill of Material ครับ คลิกไปทีหนึ่งแล้วก็มาคลิกเอาตาราง เอากรอบของ เนี่ยครับ ภาพฉายนะครับ คลิกเอาอันไหนก็ได้ครับ เพราะว่า อันนี้มันถูกฉายมาจากภาพเหมือนภาพเดียวกันนะครับ แล้วก็เลือกไปที่ Bill of Material นะครับ คลิกลงทีนึงแล้วก็ลากนะครับ ลากเพื่อทำการเป็นเหมือนตารางนะครับ แล้วก็คลิกลงอีกทีหนึ่งเขาก็จะสร้างตารางนะครับ นะครับ ก็จะมี รายการ Material ให้เรานะครับ ที่เราใช้เขียน อันนี้นะครับ ก็ทำการ move มาในตำแหน่งที่เราแบบต้องการนะครับทำการ adjust อันนี้ผมจะลองย่อลงนะครับ ให้เหมาะพอดีกับช่องนี้นะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้ เดี๋ยวเราก็ไปแต่งตารางแต่งอะไรอีกทีหนึ่งนะครับ พอเราได้เห็นตรงนี้ไหมครับ เขาจะมี ไอ ดี Mark Item นะครับ เราสามารถที่จะทำ ไอ ดี Mark Item ได้นะครับ โดยตรงนี้นะครับ Auto Alternate ตรงนี้นะครับ แล้วเขาก็จะแบบ วิ่งไปให้เราครับ วิ่งเข้าไปข้างในครับ สมมติว่าเราไม่เอาวิวนี้นะครับ เราก็แค่กด Escape ออกนะครับ เราเอาวิวนี้นะครับ นะครับ มันจะได้มองเห็นชัดๆนะครับ คลิกลงไปแล้วก็ Enter ไปทีหนึ่ง อันนี้กด เอฟ แปด นะครับ เพื่อให้เขาแบบไม่ต้องล็อกแกนนะครับ เราอาจจะดึงหาตำแหน่งที่เหมาะสม กดคลิกลงไปทีหนึ่งแล้วก็ Enter นะครับ คลิกลงไปที่ตัววาล์วคลิกลงไปที่พื้นที่แล้วก็กด Enter อย่างนี้นะครับ คลิกลงไปที่ ตัว Strainer คลิกลงไปที่พื้นที่ว่าง แล้วก็ Enter ไปทีหนึ่งนะครับ เขาก็จะสร้างบอลลูน ชิ้นงานให้แบบนี้นะครับ ก็ Enter ออกนะครับ เดี๋ยวลองมาทำกับวิวนี้ดูนะครับ คลิก คลิก Enter คลิก คลิก Enter คลิก คลิก Enter ดึงออกมา ครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว ทำให้ดูประมาณนี้ก่อนครับ ก็จะเห็นว่า สมมติมาดู item ที่ ยี่สิบเก้า นะครับ จะเป็น ball valve นะครับ แล้วก็มาดูตรงนี้นะครับ item ที่ ยี่สิบเก้า จะเป็น ball valve นะครับ สี่นิ้วนะครับ ไอ้ไอ้แปดนิ้ว สี่ตัวนะครับ เป็นคลาสอะไรตามที่เราได้ตั้งสเปคเอาไว้นะครับ สี่ตัวแปดนิ้วสี่ตัว พูดโต๊ดไปสลับมา สี่ตัวแปดนิ้ว โอเค หลังจากนั้นนะครับ เราก็ทำการให้ขนาดได้นะครับ โดยเราก็ทำการให้ขนาดนะครับ กับชิ้นงานเราได้นะครับ ก็ทำการจับ point นะครับ โอเค ตรงนี้นะครับ ถ้าเราซูมเข้าไปแล้วแลดูเส้นใหญ่นะครับ เห็นเส้นมันใหญ่มันไอ้นี่นะครับ เราทำการปรับได้นะครับ โดยการไปที่ Line Weight Scale นะครับ Weight Scale Weight Scale Line Weight นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็คลิกออกมาแล้วก็คลิกปิดนะครับ เขาก็จะเป็นแบบเส้นแบบนี้นะครับ ปกตินะครับ อาจจะให้ขนาดครับ จากตรงนี้มาตรงนี้นะครับ เราอาจจะให้รวมแบบนี้มาถึงตรงนี้ จากตรงนี้มาถึงหน้าแปลนอะไรประมาณนี้ครับ ก็ตัววาล์วนี้ หรือว่าให้สปูล สปูลนี้นะครับ แบบนี้อาจจะยกขึ้นไปหน่อย แล้วตรงนี้ก็อาจจะให้แบบ ตรงนี้มาถึงตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็อาจจะอยากให้แบบนี้มานี่ เท่านี้แล้วก็เท่านี้ ตรงนี้ก็เท่านี้ชึบอะไรประมาณนี้ครับ ก็ทำการบอกขนาดให้ครบถ้วนนะครับ ในจุดต่างๆที่สำคัญนะครับ เราก็ทำการบอกขนาดไปนะครับ สมมติว่าผมพอแค่นี้ครับ ก็ไปทำตรงนี้ก็ทำไอ้นี่ได้นะครับ ทำไอ้ทำบอมครับ ทำบอลลูน ตรงนี้เหมือนเดิมครับ Auto Annotate คลิก คลิก Enter ดึง วาง คลิก คลิก Enter ดึง วาง อย่างนี้นะครับ สำหรับใครอาจจะแบบอยากมาบอกตรงนี้ครับ นี่ครับ อย่างนี้ก็ได้นะครับ ก็ทำการ create ค่าต่างๆนะครับ ให้ เดี๋ยวลอง set print นะครับ คลิกขวาตรง title เมื่อกี้นะครับ แล้วก็เลือก Page Setup Manager นะครับ กด New นะครับ กดโอเค ผมจะลองเลือกไปที่ พี ดี เอฟ นะครับ เลือกเป็นขนาด เอ หนึ่ง เป็น Extend แบบนี้นะครับ ให้มันโชว์แบบนี้ ก็ปรับ Center เป็นหนึ่งต่อหนึ่ง Preview ดูนะครับ ลองกดโอเค ให้กด X คลิกขวากด Exit นะครับ อันนี้จะเป็นโหมดตั้งค่านะครับ ก็กดโอเคไปนะครับ แล้วก็กดตรงนี้ครับ Set Current นะครับ ปึ๊บ เขาก็จะขึ้นมาแล้วกดโค้ดไปเลยนะครับ ก็ตอนที่เราลองกด Preview Print นะครับ เขาจะ Active ที่เราแบบตั้งค่าไว้เมื่อกี้นะครับ ให้เราเลยนะครับ เรากด Preview ดูนะครับ แล้วก็ลองกด Plot ดูนะครับ โอเค มาแล้วนะครับ ก็สวยงามตามท้องเรื่องนะครับ ก็ถือว่าช่วยเราทำงานให้ไวขึ้นได้ในระดับหนึ่งนะครับ เขาก็ยังมีฟังก์ชันอะไรต่างๆเยอะแยะนะครับ เพื่อทำให้เราทำงานขึ้นได้รวดเร็วขึ้นนะครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มาไกด์ตรงนี้คร่าวๆนะครับ ส่วนเลยง layer ตั้งได้หมดนะครับ ก็คือเราจะตั้งเป็นสีอะไรออกอะไรยังไง ตั้งได้หมดนะครับ มันไม่ได้ fix ไว้อย่างนี้นะครับ หรือเราอาจจะแบบปริ้นเป็นแบบ อาจจะ new อีกทีนึงก็ได้ครับ ลอง new เขาจะเป็น step สองนะครับ ตรงนี้อาจจะเป็น monochrome นะครับ ก็มันเมื่อกี้มันจะ copy จาก step หนึ่งครับ ลอง set current ดูให้เป็น step สองโค้ดลองกด preview ดูนะครับ ครับ นี้ก็จะเป็นแบบนี้ครับ สีดำนะครับ ส่วนกรอบนะครับ ถ้าเราไม่อยากเอากรอบนะครับ เราลองคลิกดูนะครับ แล้วก็ลองเปลี่ยนให้เป็น depth point ดูนะครับ กรอบก็จะหายไปแบบนี้นะครับ เดี๋ยวลองปริ้นดูอีกทีนะครับ นะครับ ลองกดพอร์ตนะครับ โอเค มา ก็จะประมาณนี้นะครับ น้ำหนัก น้ำหนักตรงน้ำหนักเส้นตั้งเองได้หมดนะครับ อันนี้จะเป็นค่า default ที่โปรแกรมให้มานะครับ คร่าวๆนะครับ ไปตกแต่งให้ตัวนี้มันสวยครับ เวลาส่งลูกค้านะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนที่กำลังเริ่มหัดนะครับ หรือว่าอาจจะไม่มากก็น้อยนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนครับ สวัสดีครับ